มาเลย คุณชายเริ่ม <laughs> ส่งสายตากัน
สาวอีสานพาแซ่
แล้วก็มีมะนาวเนาะจ้ะบักนาวเขียว บักนาวเหลืองเนาะจ้ะ มาจ้ะ มาเริ่มกันเลย บ่แดงให้ใส่พริกจักหน่อยเนี่ย พากันไห้บ่มื้อนี้ พี่น้องจ้า โอ้ย น้ำลายไหล สวัสดีจ้าท่านผู้ชมจ้า มื้อนี้มาพ้อกับแม่ลูกสี่อิงแลนด์อีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้เล็กเฮ็ดอันยำจ้ะ ยำบักนาวรสเด็ดสู่พี่สู่น้องกินเนาะจ้าเนาะ ใส่น้ำปลาร้า มีปลาร้าตอนพร้อม พาฝรั่งมาฉีกปลาร้านำเนาะจ้าเนาะ มาจ้ะ มื้อนี้ก็สิมีบักนาว บักนาวเหลือง บักนาวเขียวเฮาเนาะจ้ะ นี่นะ น้ำ ยำน้ำอันปลาร้าเฮาเนาะ เล็กซิม เอาจอนซิมให้พี่ให้น้องกินก่อน เอาเล็กซิมให้ก่อนเนาะจ้ะ สุดยอดเลย หอมกลิ่นข้าวคั่วพร้อม โอเค
จบไหม
เปรี้ยว มาเด้อจ้ะ ผู้ใดบ่ส่วง แก้ง่วงจ้ะ ซดน้ำ นัวคักพี่น้อง น้ำปลาร้าเฮา น้ำลายแตก <laughs> ส่งสายตากัน <laughs> นี่ เฮาก็มีปลาร้าตอนเนาะจ้ะ ปลาร้าตอนใหญ่ๆ เข้ากันดีๆ พี่น้องเนาะ
Hello.
เพื่อ เอาตัวนี้ละ พี่น้องเล็กซิมให้ ปลาร้า เข้ากันดีฮะ ส่วงขนาดเลยจ้ะพี่น้องจ้า ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ จี๊ดจ๊าดสะใจ ปลาร้าเฮา
Fish, a bit.
ตอนปลาร้า ตอนใหญ่โพด บัดนี้พี่น้อง ฝรั่งส่วนหาแต่อันตอนปลาร้า <laughs> พี่น้องจ๋า แซ่บขนาดเลยจ้ะ Last one <laughs> ขอโทษนะพี่น้องจ๋า
That's better. That's
<laughs> สำหรับจ้าพี่น้องจ้า มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ Subscribe ให้เล็กแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า